สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับทางเพจเรือนไม้งามนะครับ จะพาท่านผู้ชมมาชมการติดตั้งบ้าน1ห้องนอน1ห้องทำห้องน้ำแล้วก็ระเบียงหน้านะครับแล้วก็พร้อมด้วยระเบียงข้างและครัวนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ อำเภอทับคล้อนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับเป็นบ้านของพี่เอกนะครับผม ตอนนี้รถเข้าถึงหน้างานทั้ง2คันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมตอนที่เรา ประกอบตัวบ้านและระเบียงเข้าด้วยกันครับว่ารูปร่างจะเป็นประมาณไหนนะครับหลังนี้มีการ ขยายความกว้างของระเบียงนะครับเป็น3 เมตรนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม ครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับตัวบ้านแล้วในส่วนของระเบียงนะครับประกอบเข้าด้วยกัน เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาไล่ขนาดหลังนี้ให้ดูนะครับ ตัวบ้านหลังนี้นะครับกว้าง3เมตรนะครับระเบียงก็3เมตรนะครับรวมหน้ากว้างเนี่ย6เมตรนะครับแล้วก็ลึกลงไป7เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ด้านหน้ากันนะครับ ตอนนี้ช่างลงสีรอบที่2เสร็จไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นลายฉลุนะครับราวระเบียงด้านหน้านะครับ หลังนี้ตรงนี้เป็นชิงช้านะครับ พื้นด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับตอนนี้แสงก็ ถือว่า ไม่เยอะมากนะครับผม เป็นประตูบานเลื่อนคู่นะครับ ด้านหน้าพอ ขึ้นจากบันได3ขั้นมาก็จะเจอประตูตัวนี้นะครับ ประตูสามารถเปิดเข้าไปข้างในได้เลยนะครับ อันนี้พื้นนะครับ รอบ2เสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้ขึ้นไม่ได้แล้วระบบฝ้าไฟนะครับเช็คให้เรียบร้อย นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมรอบๆกันครับ ตัวนี้เป็นบ้านของพี่เอกนะครับผมพี่เอกออกแบบให้ตรงนี้นะครับเป็นส่วนของ ผนังยาวเลยนะครับมีม้านั่งแค่ตัวเดียวนะครับ ด้านในก็มีซิงค์แล้วก็อ่างล้างจานเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ไม่เอาม้านั่งนะครับในส่วนที่ เป็นตัวชุดที่2นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้ยังไม่ได้ทานะครับ ตรงนี้นะครับปกติแล้วเราจะเห็นเป็นม้านั่งนะครับ แต่ตรงนี้พี่เอกทำเป็นผนังบ้านนะครับเพื่อที่จะ เอาไว้เก็บสิ่งของนะครับตู้หรือตู้เย็นบริเวณนี้นะครับผม เลยทำเป็นแค่ม้านั่งตัวด้านหน้านะครับ หลอดไฟด้านนอกมี3หลอดนะครับผม ตามแบบ standard แล้วก็มีปลั๊กไฟเสียบตรงนั้นนะครับ อันนี้ ตู้ซิงค์แล้วก็อ่างล้างจานนะครับอ่างล้างจานเราเก็บไว้ข้างล่างนะครับมีให้นะครับ หลังนี้เป็นกระจกลายดอกพิกุลนะครับสีขาว สีบ้านเป็นสีไม้ สักทองนะครับผม ในส่วนของห้องน้ำนะครับห้องทำห้องน้ำนะครับมีลูกค้าหลายท่านถามมานะครับ ห้องสำหรับทำห้องน้ำจะเป็นรูปร่างประมาณนี้นะครับผมมีช่องลมนะครับมีผนังมีระบบประปานะครับพื้นนะครับ ด้านบนนะครับมีฝ้าทาสีแล้วนะครับมีหลอดไฟแล้วก็ อันนี้ช่อง service นะครับไว้สำหรับเชื้อ service พวกสายไฟนะครับผม เวลามีปัญหานะครับ มีให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้จริงแล้วมีประตูนะครับมีประตูปิดเป็นห้องให้เลยนะครับแล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดให้นะครับ ตัวนี้ หลังนี้พี่เอกจะเอาประตูมาใส่เองนะครับผม ซึ่งประตูปกติแล้วจะเป็น70เมตร80นะครับแต่หลังนี้พี่เอกสั่งเป็นสูง2เมตรนะครับผมแต่ จะซื้อตัว ประตูมาใส่เองนะครับผม ผนังด้านในนะครับตรงที่ห้องน้ำก็เป็น แนวลูกฟักเหมือนด้านนอกนะครับสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านหลังกันครับผม ครับในส่วนของด้านหลังนะครับก็ เหมือนปกติของหลังทั่วไปนะครับเพียงแต่หลังนี้เนี่ยมีความกว้างเยอะกว่า ปกติก็5เมตร50นะครับที่เราเห็นนี่คือ6เมตรนะครับผม แล้วก็ห้องน้ำหลังนี้ เห็นพี่เอกเหลือไว้ตรงนี้แค่50เซนนะครับห้องน้ำหลังนี้จะเป็น2เมตรนะครับความกว้างนะครับผมฝาเป็นแนวนอนตั้งนะครับ เดี๋ยวผมพา ดูมุมกว้างๆนะครับผม นะครับ หลังนี้นะครับอยู่ที่ราคา 320,000 บาทนะครับไม่รวมขนส่งนะครับขนส่งตอนนี้เรายังทำส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกอยู่นะครับผม ของพี่เอก มีค่าขนส่ง 10,000 บาทนะครับ อยู่ที่อำเภอทับคล้อนะครับตรงนี้ เลยจากส่งฟรีมาประมาณ100 กว่ากิโลนะครับ ซึ่งตรงนี้400ประมาณ460นะครับจากโรงงานของเรานะครับ ครับท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อไปที่เพจเรือนไม้งามบ้านเรือนไทยได้นะครับหรือว่าเบอร์ 081 นะครับ048 3889 082 106 1282 นะครับ ทั้ง2เบอร์สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับผม ส่วนลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจดูตัวจริงนะครับ ประสานมาทางแอดมินได้นะครับหลังนี้อยู่อำเภอทับคล้อนะครับแถวแถว ตะพานหินนะครับ หาไม่ไกลจากถนนใหญ่เยอะนะครับประมาณ 5-6 โลนะครับ ถ้า ลูกค้าท่านใดสนใจจะชมตัวจริงนะครับประสานมาทางแอดมินเพจของเราได้นะครับ ครับผมหลังนี้ก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับ